สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่เดิมนะครับที่ 22 Win นะครับอยู่กับผมพี่แมวนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมแม่สาวเผานะครับแม่ทาซานสาวของเรานั่นเองนะครับวันนี้เราก็ขยี้กันที่ 22 Win นะครับที่เดิมนะครับผมขยี้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาลุยกันเลยนะครับอยู่ 5,000 นะครับ เบส40ลุยไปลุยไปนะครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับเคสวยๆเลยดอกนี้ เอา scatter เข้าอีกต่างหากไอ้ยา10 ทีมาดิ รู้เรื่อง โอ้โห10ออกก่อนเลยลงมา โอ้โหเคตามยังไงลงมาลงมา มาต่อ 7 ทีสุดท้าย10สวยๆ ไม่ combo ให้เลยเว้ย ไม่ combo ให้เลยเว้ยมา ลงมาลงมาลงมา คูณ10แล้วนะครับแต่ไม่ยอม combo ให้เลยนะครับขี้เหนียวไปไหนก็ไม่รู้ เอาละชมพูออก ลงมา ไม่ combo ให้อีกแล้ว มาฟ้าออกฟ้าออกยังไงชมพูโอ้โหขาดช่องหน้าไปช่องเดียว มาดิ ตัวอะไรเอ่ยแดง แดงไม่ออกแดงออกยากด้วย รางวัลรวมนะครับ 1,700 โอเค ถือว่ากำไรนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับมา เอ้า scatter เข้าต่อเลยเหรอโอ้โหปังเกินนะครับมาดิครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับมาดิครับ อย่างนี้มาดิครับ อ้าวเหมือนจะบอกว่าเอ้ยขอแก้ตัวหน่อยมาดิ ฟ้าโอ้โหเต็มจอเลยฟ้าแต่ไม่เชื่อมนะครับไม่ยอมเชื่อม มาดิ โอ้โห ว่าวไป2 ทีแล้วว่าวไป3 ทีแล้ว โอ้โหว่าวไป4 ทีแล้ว โอ้ยว่าวไป5 ทีแล้ว โอ้โห ว่าว6 ทีเหรอมึงเกินไป มึงก็เกินไปมึงก็ใจดำเกินไป 1,100เหลืออีก3ทีเองนะครับ มา โอ้โหว่าวอีกแล้ว ว่าวอีกแล้วทีสุดท้าย โอ้โหว่าวทุกดอก ว่าวทุกดอก บวกมาเท่าไหร่เนี่ยบวกมา 3,000 นะครับก็ถือว่าอ้าวก็ถือว่ายังกำไรนะครับ ถือว่ายังดีนะครับที่ยังกำไร แล้วเราไม่ต้องลงทุนซื้อ free spin นะครับเมื่อกี้ แต่ว่าเราอาจจะต้องได้ซื้อเองนะครับสักทีหนึ่งนะครับ อ้าวลงมาไหมลงมาให้ฟรีสักทีไหมล่ะมาดิยังไง ไม่ได้ เขียวเขียวลงมา ไปต่อนะครับเบส60นะครับ มาดิ เพิ่มเบสแล้วมาลุยลุย เงียบเหรออย่างเงียบนะอย่างเงียบนะฟ้า เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยออกแต่ไม่คอมโบให้เลยนะครับ เอ้ยอย่างนี้ต้องซื้อ free spin ซะแล้วมั้ง สงสัยอย่างนี้ต้องซื้อซะแล้วมั้ง ไม่น่ารอดนะครับ น่าจะต้องซื้อนะครับ อุตส่าห์ดีใจนะครับได้ฟรีมาตั้ง2ที อุ๊ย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 ทองออก โอ้โหทองนี่ถ้าต่อเนื่องหน่อยนะจุกๆเลยนะครับ มาดิ โอ้โหโอ้โห เงียบกริบเลย ไม่คอมโบให้อีกต่างหาก10ออกมา มาดิคอมโบมาแล้วมาจังหวะนี้ไม่ต่อเนื่อง เบส100นะ หัวร้อนนะครับมาดิครับมา มาดิเออสวย มาดิมาไม่ไหวแล้ว ไม่รอแล้วนะครับเบส100ขอซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ มา ขอแก้มือขอจุกจุกจวดจวดหน่อยนะครับ ไม้3เราซื้อเองนะครับเข้า scatter ไม้3นะครับซื้อเองนะครับ ซื้อเองดูดิจะบวกให้หรือเปล่านะครับแบบยับยับนะครับ ถ้าไม่ยับก็ต้องแยกย้ายเอาเท่าที่ได้นะครับ 4 ทีนะครับโอ้โหยับกูว่ากูเนี่ยยับนะครับ ไม่ใช่อะไรยับนะครับกูเนี่ยต้องยับแล้วล่ะกูว่า2ทีสุดท้ายถ้าไม่ได้นี่ยับจริงๆนะครับ มา โอ้โห2ทีสุดท้ายยังไงลูกโอ้โหแดงออกดอกนี้ 5,000 เอาละเอาละโอ้โหสวยงามถ้าไม่ได้ดอกนี้นะ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลย ดอกเมื่อกี้ช่วยชีวิตนะครับมาเด็ครับดอกนี้ต่อเนื่องไปอีก 2,400 2,200 นะครับ 2,360 นะครับ เอาวันทีสุดท้ายรางวัลรวม 9,600 นะครับโอเค บวกนะครับถือว่าบวกนะครับโอเคบวกมาแล้วก็ แยกย้ายนะครับปั่นต่อไม่ไหวนะครับวันนี้ดูท่าจะไม่ค่อยใช่ วันของเกมนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆเกมอะไรฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม เจอกันใหม่นะครับแยกย้ายครับสวัสดีครับ